สวัสดีครับ กลับมาพบกับ inside MAN UTD ครับ ลาสมุส ฮอยลุนนะครับศูนย์หน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถที่จะสร้างสถิติพรีเมียร์ลีกขึ้นมาใหม่ได้ เกมที่ลงสนามพบกับลูตันครับ หลังจากที่ลาสมุส ฮอยลุนนะครับศูนย์หน้าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี้ไปกระชากตัวมาจากแอตแลนตาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ตอนแรกนี่แบบเป็นสิงห์ปืนฝืดครับ แต่ว่าพอเริ่มที่จะยิงประตูได้นี่ก็ยิงมารัวๆเลยนะครับ ตอนนี้ยิงในพรีเมียร์ลีกมา ห้า เกมติดเข้าไปแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับไอสถิติยิง ห้า เกมติดนี่ราสมุส ฮอยลุนถ้านับเรื่องอายุนี่ยังเป็นรองทางด้านนิโคล่า อเนลกานะครับ อดีตนักเตะชาวฝรั่งเศส โดยนิโคล่า อเนลกานี่ยิง ห้า นัดรวดในศึกพรีเมียร์ลีก ตอนนั้นมีอายุ สิบเก้า ปีกับอีก สองร้อยสามสิบเก้า วัน ฮอยลุนครับ ยี่สิบเอ็ด ปีกับอีก สิบสอง วัน สถิติเก่าของอเนลกาดีทำไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ว่าวันอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าหากราสมุส ฮอยลุนสามารถที่จะยิงประตูได้เกมที่ลงสนามเจอกับลูตัน เขาจะกลายมาเป็นนักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่ยิงประตูได้ หก เกมติดต่อกัน เจ้าของสถิติคนปัจจุบันนี้ก็คือโจวิลคอกครับทำได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับนิวคาสเซิล อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกับอีก สองร้อยเจ็ดสิบสอง วัน วูฟแฮมตันนี่เปิดราคาค่าตัวของทางด้านเนโต้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปโดรเนโต้เนี่ยครับนักเตะชาวโปรตุเกส โดยพวกเขาต้องการอยากจะได้ราคาอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ ไม่ใช่แค่แมนยูทีมเดียวนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวเปโดรเนโต้ยังมีอาร์เซนอลอีกหนึ่งทีมด้วย นักเตะชาวโปรตุเกสทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับในฤดูกาลนี้ ยิงไปแล้ว สาม ประตูกับทำได้อีก สิบ แอสซิสต์ที่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บคอยรบกวนอยู่ตลอดเวลาครับ เล่นได้ในตำแหน่งแนวรุกแทบจะทุกตำแหน่งนะครับสำหรับนักเตะชาวโปรตุเกสคนนี้ครับวูฟจริงๆแล้วคือไม่ต้องการที่อยากจะปล่อยเขาออกจากทีมนะครับ ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมเลยนะครับ แต่ว่าทีนี้มันก็มีปัญหาเรื่องของเงินเนี่ยนะครับต้องการอยากจะได้เงินเข้ามานะครับ เพื่อทำให้งบดุลเนี่ยมันออกมาดูดี ทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็มีการติดตามดูฟอร์มการเล่นของเปโดรเนโตมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นการสู้กันของสองทีมนี้ แถมราคาค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ที่วูฟตั้งนี่ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับนักเตะที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่จะต้องมีการพิจารณาดีๆครับก็คือเรื่องของ อาการบาดเจ็บ แทบจะไม่ค่อยได้เห็นนักเตะคนนี้ลงสนามครบ เก้าสิบ นาทีนะครับกับสโมสรในช่วงหลังๆที่ผ่านมาครับ เคยมีอาการบาดเจ็บยาวๆมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับจะต้องดูดีๆนะครับ ทีมแพทย์จะต้องพิจารณาดีๆครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มครับ หกสิบ ล้านปอนด์ถามว่าแพงไหมไม่แพงครับ แต่ว่าถ้าหากนักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บเรื้อรังมันก็ไม่น่าจะเสี่ยงสักเท่าไหร่นะครับ แฟรงกี้เดจองครับหลังจากที่บาร์เซโลนานี่มีการตั้งราคาขายนักเตะคนนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในกรณีที่แฟรงกี้เดจองไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนานี่ก็ต้องย้ำนิดนึงนะครับ บาร์เซโลนายื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับแฟรงกี้เดจองไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแต่ว่าเดจองนี่ยังไม่มีการตอบรับอะไรใดๆทั้งสิ้นสัญญาของเขากับบาร์เซโลนาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก บาร์ซ่ายื่นให้ใหม่นะครับจะทำให้เขาอยู่กับทีมออกไปอีกแต่ว่า สิ่งที่แฟรงกี้เดจองจะต้องยอมก็คือลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงครับ ช่วยเหลือสโมสรบาร์เซโลนานะครับเพราะว่าบาร์เซโลนานี่มีปัญหาในเรื่องของทางด้านการเงินอยู่ อะไรก็ตามนะครับถ้าหากแฟรงกี้เดจองไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่บาร์เซโลนาก็พร้อมครับที่จะปล่อยเขาออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เปิดราคามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเก้าสิบล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก่อนหน้านี้เคยต้องการอยากจะได้ตัวแฟรงกี้เดจองสามารถจะตกลงกับบาร์เซโลนาได้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าเดจองปฏิเสธครับแมนยูก็จบลงด้วยการไปเอาทางด้านคาเซมิโร่เข้าสู่ทีมแทน ตอนนี้เป็นอีกรอบหนึ่งนะครับที่มีโอกาสที่จะได้ตัวแฟรงกี้เดจองแต่ว่าราคา เก้าสิบ ล้านปอนด์ที่ฝั่งบาร์เซโลนาตั้งเอาไว้นี่เซอร์จิมมองว่ามันแพงจนเกินไปครับยังไงก็ไม่มีทางครับที่จะจ่ายในราคานั้นเพราะว่าเคยเห็นมาแล้วนะครับ ในหลายๆเคสก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจดอนซันโชเรื่องของแอนโทนีนะครับเรื่องของทางด้านคาซิมิโร่คือจ่ายแพงเกินความเป็นจริง ในเคสนี้นี่ทางด้านเซอร์จิมบอกว่าถ้าจะดึงแฟรงกี้เดจองเข้าสู่ทีมนะครับจ่ายเต็มที่อยู่ที่เจ็ดสิบล้านปอนด์เท่านั้นเองครับคุณไม่สามารถที่จะมาขูดอะไรได้อีกแล้ว แมนยูก่อนหน้านี้นี่ทำธุรกิจผิดพลาดมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับไอ้เรื่องไปการการไปซื้อนักเตะเนี่ยครับจ่ายแพงเกินความเป็นจริงอ่ะตอนนี้ผู้บริหารมืออาชีพเข้ามาแล้วเขาบอกว่าไม่ครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับเจ็ดสิบล้าน แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับยังมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะแนบนักเตะสี่คน ให้กับบาร์เซโลนาคือคุณเลือกเอาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกันนะครับว่าราคาค่าตัวแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้าง คนแรกเลยเป็นนักเตะที่บาร์เซโลนาเขาอยากจะได้อยู่แล้วนะครับก็คือเมสันกรีนวูด ซึ่งตอนนี้เล่นในลาลิก้าเรียกว่าแบบเข้าทางเหลือเกินนะครับฟอร์มดีตลอดครับสำหรับทางด้านกรีนวูดครับ คนที่สองครับเจดอนซานโชอีกหนึ่งปีกนะครับที่ตอนนี้อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ก็เคยมีข่าวแพร่มๆเหมือนกันนะครับว่าบาร์เซโลนาให้ความสนใจครับ คนที่สามครับเป็นแอนโทนีอ่านี่ก็อีกหนึ่งเอาไปเอาไปเลยนะครับด้านขวานี่เอาไปให้หมดเลยว่างั้นเถอะนะครับสำหรับนักเตะชาวบราซิเลียนครับ จอมหมุนเนี่ยครับดูแล้วอนาคตกับแมนยูที่คงคงไม่ได้แจ้งเกิดแล้วล่ะครับแมนยูก็พยายามที่จะกำจัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่างั้นเอาไปเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาของการซื้อแฟรงกี้เดจองและคนสุดท้ายครับถึงแม้ว่าจะเป็นลูกรักนะนะแต่ก็มีข่าวว่าเซอร์จิมนี่คือพร้อมจะปล่อยสกอตแม็กโทมิเน่ นะคุณเอาเดอจองมาให้ผม คุณเอาสกอตแม็กโทมิเน่ไปนะนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์เหมือนกันนะครับ ก็น่าที่จะไปทดแทนอะไรกันได้ครับนี่คือ สี่ นักเตะนะครับที่ทางด้านเซอร์จิมพร้อมจะแนบไปกับการซื้อแฟรงกี้เดจองครับขึ้นอยู่กับบาร์เซโลนาครับว่าพวกเขาต้องการอยากจะได้คนไหน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อไปที่บาเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับในการที่จะดึงตัวแมทไทส์เทลครับนักเตะแนวรุกของพวกเขาเข้าสู่ทีมนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นผลดีจากการที่แฮร์รี่เคนย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกครับ พอแฮร์รี่เคนย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเทลนี่ก็เรียกว่ากลายเป็นตัวสำรองแบบยาวๆนะครับไม่มีโอกาสครับที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ในการข่าวนะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะได้เทลแนวรุกดาวรุ่งของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้มีการติดต่อสอบถามไปที่บาเยิร์นมิวนิกแล้วด้วย ตัวนักเตะย้ายจากแรงส์ไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นแค่ตัวสำรองครับ ล่าสุดทางด้านฟลอเรียนเพชเทนเบิร์กนะครับผู้สื่อข่าวจากสกายสปอร์ตระบุว่าแมนยูแสดงความสนใจต้องการอยากจะได้ตัวนักเตะวัย สิบแปด ปีรายนี้มาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์และได้มีการเริ่มติดต่อไปยังบาเยิร์นมิวนิกแล้วแต่ว่านอกเหนือจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีอีกสองสโมสรจากอังกฤษที่ได้มีการติดต่อสอบถามไปที่บาเยิร์นมิวนิกด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่เทลยังไม่ยอมแพ้นะครับเขาต้องการที่อยากจะมีโอกาสลงสนามเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ โดยในฤดูกาลนี้โทมัส ทูเคิลนี่ก็ส่งเขาลงเล่นทั้งหมด สิบเจ็ด นัดนะครับแล้วก็ยิงไปได้ทั้งหมด สาม ประตูครับแถมเคยยิงแมนยูมาแล้วด้วยนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม แต่ว่าในบุนเดสลีกาในลีกเนี่ยเขายังไม่เคยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับแต่เขายังคงมีความเชื่อครับว่าเขาสามารถที่จะก้าวขึ้นมาครับเป็นนักเตะตัวหลักของบาเยิร์นมิวนิก แต่ว่าถ้าหากสถานการณ์มันไม่เป็นไปตามนั้นนะครับก็พร้อมครับที่จะพิจารณาข้อเสนอที่จะมีเข้ามาครับแล้วก็ย้ายออกจากทีมแหมแล้วดูแล้วนี่จะก้าวขึ้นไปเป็นตัวจริงได้ยังไงครับในเมื่อศูนย์หน้าตัวหลักนะก็คือแฮร์รี่เคนนะครับ เอมานูเอลเปตีนะครับอดีตนักเตะของทางด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ออกมาระบุครับว่า มาร์คัส แรชฟอร์ดเหมาะมากๆครับกับการย้ายมาสวมเสื้อของทางด้านเดอะกันเนอร์สแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่เขาวิตกกังวลก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตของแรชชี่นั่นเองครับนี่ล่าสุดก็ขับรถสปอร์ตนี่เสยขึ้นไปบนฟุตบาทซะอย่างนั้นเลยนะครับ โดยเอมานูเอลเปตีนะครับบอกว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดนี่โอ้จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเป็น option ที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับทางด้านอาร์เซนอลอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ปัญหาก็คือว่าเรื่องของสภาพจิตใจของเขา ฤดูกาลที่แล้วเขาลงเล่นและทำผลงานได้ดีเรียกว่าแทบจะทุกอาทิตย์เลยแต่ว่าฤดูกาลนี้ไม่ใช่มาคัส แรชฟอร์ดคนเดิม ผมคิดว่าเขาค่อนข้างจะ sensitive นะเขาจะต้องหาจุดสมดุลให้ได้ระหว่างอาชีพการทำงานของเขากับเรื่องส่วนตัวของเขาถ้าหากเขาสามารถที่จะหาจุดนี้ได้เขาก็จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง พวกเราทุกคนรู้ดีเรื่องคุณภาพและความสามารถของเขาถ้าหากเขาต้องการที่อยากจะกลับมาอยู่ในมาตรฐานของเขาเขาจะต้องแก้ไขปัญหาในจุดนี้ให้ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่หลังจากจบฤดูกาลนี้เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับจะได้อยู่กับแมนยูต่อไหมหรือว่าจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนๆครับนี่ก็มีข่าวกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงในพรีเมียร์ลีกนี่ก็หลักๆแล้วก็มีอาร์เซนอลนะครับที่มีข่าวพัวพันอยู่เรื่อยๆครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ